ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์โรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด นายบรรลือกุลวณิชรองนายกเมืองพัทยาได้เป็นประธานเปิดการประชุมการซักซ้อม การใช้เงินรายได้สะสมของสถานศึกษาในสังกัดโรงเรียนเมืองพัทยา ตามที่นายกเมืองพัทยาได้มีนโยบายปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยา และได้มอบหมายให้คณะทำงานขับเคลื่อนบูรณาการ ปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนในสังกัด เพื่อนำข้อมูลมาวางแผนการพัฒนาอาคารสถานที่ โดยให้ใช้เงินรายได้สะสมของสถานศึกษามาปรับปรุงอาคารสถานที่ ภายใต้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความถูกต้องตามระเบียบและข้อบัญญัติเมืองพัทยา ที่กระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติ จากการลงพื้นที่สำรวจพบว่าอาคารดังกล่าว มีปัญหาหลังคารั่ว ห้องน้ำชำรุด ครุภัณฑ์ชำรุด ขั้นตอนในการเบิกจ่ายงบประมาณทางโรงเรียนต้องร่างแผนในความต้องการเร่งด่วน ไปยังสำนักงานการศึกษาเมืองพัทยาเพื่อที่สำนักการศึกษาจะได้ตรวจสอบงบประมาณของแต่ละโรงเรียน ว่ามีงบประมาณคงเหลือเท่าไหร่ ยังคงมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายอีกหรือไม่ หากตรวจสอบแล้ว โรงเรียนใดมีงบประมาณสะสมเพียงพอกับความจำเป็นเร่งด่วน ทางสำนักการศึกษาจะได้นำเรื่องดังกล่าว เสนออย่างนายกเมืองพัทยาต่อไป
วิธีการที่ ใช้นะครับถ้าในนี้ก็เราเข้าใจ แล้วก็ตั้งโครงการต่างๆในแผนพัฒนาสถานศึกษา นะครับแต่ละปีแต่ละปีไปแล้วก็การเบิกจ่ายก็เป็นปกติ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ข้อกำหนดของเงินตัวนี้เนี่ยมันก็มีบอกแล้วว่าใช้เพื่อ นะครับด้านการศึกษาไม่ใช่เพื่อนักเรียนนะเพื่อเพื่อซ่อมแซม เพื่ออะไรแล้วแต่ที่เกี่ยวกับการศึกษาบรรเทาความ
เรื่องที่สามใครมีอำนาจในการอนุมัติ สามตัวนี้เป็นตัวซ่อมแซม หลังคาซ่อมแซมฝ้าเพดาน นะครับ สงสัยแบตเตอรี่ ซ่อมแซมฝ้าเพดานซ่อมแซมห้องน้ำซ่อมแซมรูปพันธ์ มีเงินเพียงพอหรือไม่ ไม่ได้ดู
ไม่ทราบว่าท่านผอสถานศึกษาณตรงนี้มีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
โครงการปรับปรุงห้องน้ำอาคารเรียนเนี่ย
ยังไงนะครับ
ในโครงการปรับปรุงห้องน้ำภายในอาคารเรียนสี่ทับสิบสอง ที่ดูตามแบบประมาณแบบปรสี่นะคะถ้าดูจากความจำเป็นของโรงเรียนเมืองพัทยาหนึ่งนะคะ ในรายการที่เราแจ้งไปทางท่านที่ปรึกษานะคะ เราไม่ได้ปรับปรุงทั้งหมด
ตอบข้อซักถามของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยาหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเราได้ประชุมกับผู้บริหารกับสถานผู้อำนวยการ สำนักการศึกษานะครับคือเราออกแบบ pattern module ของการซ่อมแซมอาคารทั้งสิบเอ็ดแห่งก่อนนะครับอันนี้หน้าวันที่เก้าเนี่ยเราไปสำรวจออกแบบทุกโรงเรียนหมดแล้วต้องไหมฮะเอาฟังก็จะมาเอาเรื่องห้องน้ำหลังคาฝ้าให้จบก่อนนี่มันคือถ้าเราไม่ทำ เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วอ้างประมาณการกรสี่มาให้แล้วนะครับเพราะอาคารคล้ายๆกันเพราะนั้นเนี่ย
เงินต้องเงินจากตอนนี้
เงินมีอยู่สองที่ครับ